ครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องลุงนินจานะครับวันนี้ก็มาดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราก็จะมาผสม อาหารกุ้งกันหน้า พื้นที่เลยครับใน แถวนี้ของอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ วันนี้หัวอาหารลุงนินจาก็จะมี กากมะพร้าวคั่วครับ ข้าวที่เหลือจากกินนะครับแล้วก็ ไออาหารตกปลาครับของที่ไปขอเข้ามาครับที่ว่าเป็นของเก่านะครับเอามาเดี๋ยวลุงนินจาจะผสมให้ดูเลยครับ เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับเติมน้ำไปเพื่อให้ปั้นก้อนได้ง่ายครับ โอเคแล้วก็ปั้นก้อนนะครับนี่ครับ ปั้นก้อน ประมาณนี้ครับลุงนินจาก็จะปั้นก้อนเสร็จ พอปั้นเสร็จปุ๊บ เราก็เอา หัวอาหารตกปลานะครับอาหารตกปลาเนี่ยมาคลุกอีกทีนึง ก็ ใส่ห่อใส่เหยื่อเลยครับ ตัวนี้อย่าลืมใส่หินนะครับถ้าเราไม่ใส่หินมันจะทำให้มันลอย นะครับ ปึ๊บ ก็ผูกครับ ครับเมื่อใส่เหยื่อเสร็จเราก็แขวนไว้อย่างนี้ครับแขวนไว้ข้างในเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลงกันครับเดี๋ยวเราไปดักกันลองดูวันนี้ ครับ สวัสดียามเช้ากับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล พบกับช่องลุงนินจาแล้วนะครับวันนี้ลุงนินจาก็ มาดักกุ้งเหมือนเดิม แต่ไม้นี้ ก็บอกว่าปลากดปลากระแยงมันขึ้นเยอะ ลุงนินจาก็เลยลองดักดูเผื่อได้ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับ โน่นดักไว้ไกลๆโน่น ครับเห็นทุ่นไหมครับ ตรงกลางมันจะเป็นร่องน้ำนะครับลุงนินจาก็เลยดักไว้สองฝั่งเลย เผื่อได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันแต่ลุงนินจาลงไปถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงกลางร่องมันน้ำลึก กลัวโทรศัพท์ตกครับ โอเค ติดตามกันนะครับ นี่ครับ เก็บมาเรียบร้อยแล้ว ลุงนินจาก็มาเอาโทรศัพท์แป๊บ วันนี้กุ้งไม่เยอะครับ แต่ติดปลาเยอะ นี่ครับ ดักกุ้งวันนี้ เราเน้นทั้งดักกุ้งดักปลาครับนี่ปลาช่อน ปลาบู ก็กุ้ง อันนี้ กุ้งและหอย หอยกุ้งปลาบู ปลาบูติดทุกหลังเลยครับ วันนี้ลุงนินจาก็ใช้เหยื่อ กากมะพร้าวคั่วผสม เหยื่อเป็นเหยื่อตกปลาเก่าที่ขอเข้ามา แล้วก็เอาข้าวสุกที่เหลือกิน มาใส่เพื่อปั้นก้อนนะครับ นี่ครับ โอเค พอได้อยู่วันนี้แต่ไม่เยอะ โอเคครับ กุ้งตายหมดเลยลุงนินจามัวแต่ไปคุยกับ คนดักลอบอยู่ดักลอบปลาอยู่ ผลของการดักกุ้งดักปลาในวันนี้ครับ นี่ครับได้กุ้งประมาณกิโลหนึ่งวันนี้ ได้ปลาบูปลาช่อนแล้วก็ปลาสร้อยเล็ก แล้วก็หอยอีกเพียบเลยครับ วันนี้ปลาบูมันเข้ากวนเยอะครับกุ้งเลยไม่ค่อยเข้า ครับ ไซส์ใหญ่มาก